กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ ในกรณีที่ผู้รู้ ยังไม่ฉลาดก็พระอาจารย์สอนให้ฝึกผู้รู้ให้ฉลาด ในการที่ดำริให้ผู้รู้ มีตัวที่หนึ่งมีตัวที่สองมีตัวที่สาม อย่างที่พระอาจารย์สอนนะคะใน YouTube อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่กรณีที่ ในทางตรงกันข้ามก็คือเมื่อผู้รู้นั้นฉลาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ยังมีความจำเป็นไหมคะที่ยังต้องฝึกดำริที่จะดึงผู้รู้ออกมาเป็นผู้รู้ตัวที่สองตัวที่สามเพื่อมาเป็น ผู้ดู ตัวที่หนึ่งและตัวที่สองยังมีความจำเป็นในการฝึกเพื่อที่จะเจริญมรรคเนี่ยค่ะยังมีความจำเป็นไหมคะ
ก็มรรค คือแนวทาง เพื่อเข้าสู่ผล ดังนั้นการเจริญมรรคเนี่ย มันต้องทำไปจนตาย เพราะว่าเราจะมีบันไดคือทางเมื่อเราจะขึ้นบ้าน เราจะขึ้นไปบ้านชั้นบนเราก็ต้องอาศัยบันไดทุกครั้ง การทบทวนสภาวะการฝึกฝนเพื่อให้เข้าถึง รู้ที่อิสระ มันก็ต้องมีการฝึกฝนซักซ้อมอยู่เป็นประจำ เพื่อรักษาความอิสระนั้นไว้ มันเป็นวิหารธรรม เพราะความอิสระนั้นนะมันก็เป็นอาการของสมมุติ ซึ่งเกิดจากการฝึก เราก็ต้องรักษาไว้ ดีกว่าปล่อยให้มันวุ่นวายไปเพราะธรรมชาติของขันธ์ บอกได้เลยว่ามันประมาทไม่ได้ นั้นเราจะประมาทต่อขันธ์ไม่ได้การทบทวนขันธ์การพิจารณาธรรมหรือการฝึกซ้อมการเจริญมรรค เป็นสิ่งจำเป็นยังสำคัญอยู่เสมอ ซึ่งเราจะปล่อยวางไม่ได้ แต่ไปแค่สักแต่ว่า ไม่ได้หวังผลอะไร เพราะเรามีผลอะไรกับการปฏิบัติ เพราะปฏิบัติแล้วเราจะไม่ได้อะไรเลย ในขณะที่เรายังไม่ตายเราก็ต้องฝึกไป แต่ไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรจากการฝึกนั้น สติสมาธิปัญญาก็ยังจำเป็นต้อง อาศัยอยู่ เพราะว่ามันขาดไม่ได้การฝึกเพื่อเข้าถึงความอิสระก็ต้องฝึกอยู่เป็นประจำ ไม่ใช่อิสระแล้วอิสระเลย เพราะการเข้าไปเห็นความจริงเราเพียงแค่ปล่อยวาง แต่เราไม่ได้ปล่อยทิ้ง หรือปล่อยปละละเลย เราก็ต้องฝึกซ้อมเสมอเหมือนทางโลกนะโยม โยมเรียนอะไรมา โยมก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมวิชาชีพนั้นไว้ อาชีพอะไรก็ตาม เมื่อทำเป็นแล้วก็ต้องฝึกซ้อมอาชีพนั้นจะเกิดความชำนาญ ถ้าละจากอาชีพนั้นไปนานกลับมาทำใหม่ มันก็ไม่ได้เหมือนตอนที่เราฝึกจนคล่องแคล่ว การฝึกรู้ก็ต้องฝึกรู้อย่างคล่องแคล่ว สติคล่องแคล่วสมาธิคล่องแคล่วปัญญาคล่องแคล่วเข้าออกอย่าง จนเกิดความชำนาญ นั่นแหละเราต้องทำ อยู่เสมอ
ถามถัดไปยังค้างกัน ว่าผู้รู้เนี่ย ขณะที่เรา ดึงผู้รู้ออกมาคือมาตัวที่สองตัวที่สามเนี่ย จิตที่อิสระเนี่ยก็ออกมาด้วยใช่ไหม จิตที่อิสระ
โดยธรรมชาติเป็นอย่างนั้น พอรู้กับจิตเนี่ย อาศัยกันอยู่ แทบจะเป็นตัวเดียวกัน บางท่านอาจจะว่ารู้เป็นจิต แต่จริงๆแล้ว มันคนละส่วนกัน เมื่อรู้ไปอยู่ตรงไหน สิ่งนั้นก็จะจิตตามไปด้วยเสมอ เมื่อรู้ไปอยู่กับกิเลส กิเลสก็จะมีกำลังเพราะมันมีจิตอยู่ในกิเลส เมื่อรู้อยู่ในสติ สติก็จะมีกำลังรู้อยู่ในสมาธิก็จะมีพลังรู้อยู่มีปัญญา ปัญญาก็จะมีพลัง ถ้ารู้อยู่ก็รู้เนี่ยรู้ก็จะมีกำลังมากขึ้นเพราะขณะที่รู้อยู่ก็รู้ จิตมันอยู่กับจิตรู้อยู่ก็รู้ด้วย นั้น เราต้องตัดทุกอย่าง ที่มันเป็นข้าศึกต่อกิเลส หากเราอยู่กับผู้รู้ได้ สิ่งที่ผู้รู้มันก็หมดความหมาย เพราะมันมีผู้รู้ที่เป็นพลัง หากเราไปอยู่กับสิ่งที่รู้ เท่ากับเราไปส่งเสริมสิ่งที่รู้ให้มีพลัง คืออาการทั้งหมด เช่นเราไปอยู่กับอาการของทุกข์ทุกข์ก็จะมีกำลัง ไปอยู่อาการของสุขสุขก็มีกำลังไปอยู่กับอาการของสมุทัย สมุทัยก็มีกำลัง ไปอยู่กับอุปทานอุปทานก็มีกำลัง ก็คือรู้ไปอยู่ตรงไหนจิตไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้ารู้อยู่กับกายกายก็มีกำลัง รู้ไม่อยู่กับรู้รู้ก็มีกำลังจิตก็มีกำลังไปด้วยเพราะจิตกับรู้มันแทบจะเป็นอันเดียวกัน แต่ยังอาศัยซึ่งกัน
ที่อาจารย์บอกว่ามโนวิญญาณ วิญญาณธาตุจิตอะไรต่างๆเนี่ย มันเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร หรือมีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับถามสั้นๆแค่นี้นะครับ
ก็มัน เหมือนกัน แต่มันต่างกัน
อันนี้อาจารย์ทำให้ผมงงอีกแล้วฮะ
มันรู้เหมือนกันแต่มันต่างกัน ก็คือมโนวิญญาณหรือว่าธาตุรู้ก็คือมันเป็นแค่ธาตุรู้ นั่นคือเหมือนกันโดยรู้แต่ว่าต่างกัน เพราะตัวที่รู้น่ะ มันเป็นมโน แต่ตัวจิตมันส่งพลังให้มโนน่ะ รู้ได้ นั้นจิตจึงไม่ได้รู้แต่ ตัวมโนวิญญาณมันกลับมารับรู้แทนจิต เมื่อเรามีความเข้าใจในขณะที่รับรู้ สัญญาก็ซ้อนขึ้นมาบวกกับมโนวิญญาณ หากเรามีความรู้สึก ขณะที่เรารับรู้ เวทนาก็มาบวกมโนวิญญาณ แต่ธาตุรู้ ก็คือวิญญาณส่วนตัวจิตน่ะ มันไม่ใช่ความรู้สึก ตัวจิตไม่ใช่รู้ตัวจิต ไม่ใช่ความจำ แต่มันเป็นเพียงแค่พลังงานเป็นพลังงานธรรมชาติเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ แต่ เราไม่เคยรู้จักมัน จึงเป็นหมายสำคัญว่ารู้น่ะเป็นจิต งั้นที่พระองค์ทรงแยกว่าธาตุรู้หรือว่า วิญญาณธาตุ เพื่อให้รู้ความเด่นชัดของหน้าที่ของวิญญาณธาตุหรือว่าธาตุรู้นั่น คือ วิญญาณที่ล่องลอยไปเกิด และวิญญาณที่มาปฏิสนธิกับโลกมนุษย์ไปนี้ ส่วนวิญญาณที่จะไปนิพพานน่ะไม่มี เพราะวิญญาณนั้นต้องสลายตัวก่อนเหลือแต่ ความบริสุทธิ์ของจิตที่ซ่อนตัวอยู่ในวิญญาณน่ะ ที่จะไปนิพพานวิญญาณไปนิพพานไม่ได้ ถ้ารู้ไปนิพพานไม่ได้ถ้ารู้จะไปแค่สามภพเท่านั้น และที่ธาตุรู้ไปสามภพนั้นเป็นธาตุรู้ที่เต็มไปด้วยอวิชชา เต็มไปด้วยอุปทานในรู้ เต็มไปด้วยตัณหาในรู้ เต็มไปด้วยอวิชชาในรู้ แต่ถ้ารู้นั้นไม่มีวิชาแล้ว มันก็จะสลายตัวไปเองโดยอัตโนมัติ จิตที่ซ่อนตัวอยู่รู้ก็จะมีพลังขึ้นมา จนหลุดพ้นจากวิญญาณธาตุ ก็เหมือนไข่ ไก่ ไข่แดงที่อยู่ในไข่ ที่มันสามารถฟักตัวเป็น ลูกไก่ขึ้นมา แล้ว มันทะลุออกจากเปลือกไข่ได้เองโดยไม่มีใครต้องไปช่วยเลย ใช่ไหมโยม แล้วไข่มันฟักได้ยังไง อยู่ๆมันจะฟักเองไม่ได้ มันต้องมีอุณหภูมิใช่ไหมล่ะ ที่เหมาะสมกับการฟักไข่ ถ้าเอาไข่ไปวางไว้ ที่โดน ความชื้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะฟักตัวได้ ใช่อุณหภูมิ นานการฝึกที่ให้จิตนั้น หลุดพ้นจากอวิชชาได้ ก็ต้องฝึกจิตให้มีพลัง คือการฝึกรู้ให้มีพลังนั่นเองเมื่อรู้มีพลังแล้วรู้มันจะหลุดพ้นจาก สิ่งที่มันครอบงำอยู่อวิชชาเอง เหมือนไก่ที่มันมีพลัง จากการบ่ม จิตที่เกิดจากการบ่ม จากการฝึกรู้มันจะหลุดพ้นจากอาการ ของสิ่งที่ครอบคลุมดวงจิตไว้ก็คือธาตุรู้วิญญาณเอง วิญญาณครอบจิตไว้ แต่สิ่งที่ครอบวิญญาณไว้คืออะไรก็คือขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยครอบวิญญาณไว้อีกทีคือครอบธาตุรู้ไว้ งั้นเราก็ต้องมาทำลายความยึดมั่นถือมั่นต่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเสีย เพื่อเอาดวงจิตนั้น หลุดพ้นออกมาจากขันธ์ห้า และหลุดพ้นจากรู้ ความหมายตรงนั้น
อาจารย์ก็เลยที่อาจารย์อธิบายจากคุณหมอถามนะฮะบอกว่ารู้ไปอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็มีพลัง
ใช่
รู้ไปอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็มีพลัง เพราะนั้นไอ้ตัวรู้นี่ก็จะมีประโยชน์มากถูกไหมฮะ
มัน
อาจารย์ก็สอนให้เอารู้มาแตะไว้ที่หน้าอกอะไรทำนองนี้ การที่เอารู้มาแตะที่หน้าอกเนี่ย สามารถทำได้ต่อเนื่อง หรือทำทุกวัน ไปเรื่อยๆอันนี้จะได้อะไรเกิดขึ้นครับ
มันก็ต้องบ่ม บ่มอยู่ตลอดการบ่มก็คือการฝึกฝน เพราะพลังงานของจิตเนี่ย มันเกิดขึ้นจากการที่เราอยู่กับจิต อยู่กับรู้ จะเกิดพลังงานเต็มที่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นรู้ก็จะอิสระจากอาการเอง เป็นเสมือนที่เราชาร์จแบตเตอรี่ ใช่ไหมล่ะเวลาชาร์จแบตเตอรี่ มันจะมี กระแสไฟวิ่งเข้าไปในแบต วิ่งไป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  จนมันเต็มแล้วมันจะตัด นั้นการที่เราฝึกรู้วิธีฐานรู้เนี่ยฝึกไปรู้มีกำลังแล้วเนี่ย มันจะเต็ม ถ้ารู้เต็มแล้วเนี่ยพลังของจิตมีแล้ว เราไม่ออกมาใช้งาน เก็บไว้นาน พลังงานของจิตก็เสื่อมไป เหมือนแบตเตอรี่ที่เราชาร์จไว้แล้วไม่เอามาใช้ประโยชน์มันก็เสื่อมไป แต่เมื่อแบตเต็มแล้ว พลังของจิตเต็มแล้วเราก็เอาพลังของจิตมาเรียนรู้ อาการของกายใจ
ชาร์จเต็มแล้วเอามาใช้ประโยชน์
ใช่เหมือนเราชาร์จแบตโทรศัพท์เต็มแล้วเราไม่เอามาโทรมันก็แค่แบตเต็ม
แต่ว่าปล่อยนานๆมันก็หายไป
ใช่ มันจะฝึกแล้วมีพลังมาดูเองมันต้องฝึก ให้เกิดปัญญาญาณเกิดขึ้นแล้วก็เอา พลังงานของจิตมาเรียนรู้อาการ ของกายใจ จนจิตนั้น ประจักษ์ชัดแล้วเห็นแจ้งหลุดพ้นจากอาการเอง
การที่เอาจิตมาแตะไว้ที่แตะเบาๆไว้ที่ฐาน กายเนี่ยนะฮะตรงหน้าอกเนี่ย ควรทำเป็นประจำเลยใช่ไหมครับ
สำคัญ
ครับ
ควรสมควรอย่างยิ่งที่จะทำฝึกฝนให้เป็นประจำ เพราะเหมือนการชาร์จแบต พอชาร์จไม่เต็มเราก็ไปชักสายออกซะก่อนหรือนานๆชาร์จทีนานๆเสียบที ก็ไม่เต็มสักที
เห็นชัดเลย ขอบคุณท่านอาจารย์มากฮะ
แปลกนะทั้งๆที่มีผู้รู้อยู่
มีผู้ถูกรู้
มีผู้รู้อยู่แต่เราก็ไม่เห็น
ไม่เห็น
มันไม่เห็นหรอกเหมือนเรามองเห็นรูปเนี่ยรูปเป็นสิ่งที่รู้ไหมนะ เราโยมเห็นลูกตาตัวเองไหม
ไม่
นั่นแหละ แต่โยมมีลูกตาไหม
มีค่ะ
นั่นแหละ โยมก็มีผู้รู้ด้วย
แล้วเราจำเป็นต้องเห็นผู้รู้ค่ะในการปฏิบัติในขั้นนี้
เรา ไม่เห็นลูกตาตัวเอง แต่เรารู้ได้ว่าเรามีลูกตา เรารู้ได้ว่าเรามีรู้ แต่เราไม่สามารถเห็นรู้ได้แต่เราเห็นได้ก็สิ่งที่รู้ทั้งหมด
ทีนี้หมายความว่าเราจะไม่หมายเอาว่าผู้รู้นั่นคือเราที่ถูกต้อง คือเราเป็นผู้รู้ไม่ใช่
ถูกต้องเลยเพราะสิ่งที่รู้ทั้งหมด เรามาอาศัย คือรูป คือกาย นั้นเรามาอาศัยกายกายคือสิ่งที่ถูกรู้และเป็นสิ่งที่ถูกอาศัย ใช่ไหม แล้วเมื่อกายเป็นสิ่งที่ถูกอาศัยเวลาเราเอาอะไรมาเรียนรู้ก็เอากายเนี่ย มาเรียนรู้ ตาก็เป็นกายหูก็เป็นกายจมูกก็เป็นกายลิ้นก็เป็นกายกายก็คือกาย หากไม่มีห้าตัวนี้เราก็รับรู้อะไรไม่ได้จึงไม่มีผู้รู้ ก็กายเนี่ย มันคือกายเนื้อ ซึ่งเป็นธรรมชาติแต่มันมีผู้รู้ ได้เพราะอาศัยวิญญาณคือธาตุรู้เนี่ย มันแนบ อยู่กับกาย เมื่อผู้รู้มันแนบกับกายก็คือจึงส่งกระแสออกมารับรู้ อีกด้านหนึ่งของกายคือตาหูจมูกลิ้นกายนั่นเอง ใช่ไหม สองสิ่งเนี่ย มันคืออันเดียวกัน แต่มันทำหน้าที่ ต่างกันก็คือมันมารับรู้ได้ ของสิ่งที่มันมาใส่และมันก็ รู้ได้เพราะตัวมันเอง ก็คือตัวกาย นั้นอาการที่รับรู้ก็คือกายสิ่งที่รู้ก็คือกาย แล้วเมื่อกายเสื่อม ตัวรับรู้ก็เสื่อม สิ่งที่รู้ก็เสื่อมเมื่อกายดับตัวรับรู้ก็ดับ สิ่งที่รู้ก็ดับหมด แล้วใครล่ะ เป็นผู้รู้ ใครล่ะคือสิ่งที่รู้ มันเหลือไหมล่ะ นั่นแสดงว่าผู้รู้เนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของ ใช่ไหม สิ่งที่รู้ก็มีใครเป็นเจ้าของ เพราะว่ามันเป็นอนิจจังทั้งสองตัว เป็นทุกขังทั้งสองตัวเป็นอนัตตาสองตัว ในเมื่อมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทั้งสองอาการ ควรไหมล่ะที่เราจะมายึดมั่นถือมั่นในสองอาการนี้ว่าเป็นเรา
แต่ว่าผู้รู้ก็อยู่ธรรมชาติผู้รู้ก็มีธรรมชาติ
แน่นอน
เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติจริงๆแล้วก็คือ เราก็ รู้เรื่อยๆรู้แบบรู้ที่เป็นธรรมชาติแต่ไม่ต้องขวนขวายที่จะไปหาผู้รู้ เพียงแต่เรารู้ว่ามี
ก็ คือมีแต่ความจริงเท่านั้นนะที่จะสอนเรา ความจริงทั้งหมดที่จะสอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้ทั้งหมด มันไม่มีใครเป็นเจ้าของ และผู้ที่ไปเรียนรู้ทั้งหมด มันก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของ นี่คือความจริง เมื่อรู้ความจริงแล้ว เราจะเชื่อความจริงหรือจะเชื่อความคิดเรา ก็ต้องน้อมรับความจริง และยอมรับความจริงปล่อยวางความจริงให้เป็นความจริงไปสุดท้ายรู้ก็ยังมีอยู่ ผู้รู้ก็ยังไม่อยู่แต่ว่ามันสักแต่ว่ารู้ เพราะผู้รู้มันยังไม่ตาย เพราะกายมันยังไม่ตาย ถ้าวันใดกายเสื่อมกายตายผู้รู้ก็ตายหมด นั่นแสดงว่าผู้รู้เนี่ยไม่จีรังยั่งยืน ที่หลวงปู่ดูลบอกว่าเมื่อพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้ มีผู้รู้อยู่แต่ไม่มีเราในผู้รู้ไม่มีผู้รู้อยู่ในเรา ในความเข้าใจนี้ ก็ไม่ใช่ของใครด้วย คำขอบคุณก็คือธรรมชาติ ที่มันแสดงอาการออกมา สุดท้ายก็ดับหมด ใช่ไหมล่ะ แล้วโยมจะเอาอะไรอ่ะ แต่ยังมีรู้อยู่ก็ใส่รู้ซื่อๆไป จนถึงวาระสุดท้าย ของการดับไป
การครับท่านอาจารย์ครับ
อืม
นี่ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
อืม
เลย สงสัยนะครับได้ยินมานานเลยสงสัยเอ๊ะมันคืออะไรนะครับ
อืม
ไอ้ที่ว่าการบรรลุธรรมหรือการเห็นธรรมเนี่ยมันคือบรรลุอะไรเห็นอะไร
อืม
มันเหมือนไอ้เรา ส่องไฟทะลุป่าออกไปอย่างนี้หรือเปล่ามองเห็นข้างหลังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
อืม
แล้วเมื่อ ที่ว่าบรรลุธรรมไปแล้วเนี่ยคือ มันคงสภาพอย่างนั้นไปตลอดจนตายหรือว่ายังไงอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันเนี่ยว่าบรรลุธรรมมันบรรลุแบบไหนเหมือนทะลุป่าใช่ไหมล่ะ ความหมายมันก็คล้ายกันนะโยมตอนที่เรายังมารู้ธรรมเนี่ย เราเดินหลงป่าออกจากป่าไม่ได้ เมื่อวันใดเราออกจากป่าได้เราจะรู้เราไม่อยู่ในป่าแล้ว ความหมายเดียวกัน หากเรายังไม่ออกจากป่าเราก็ไม่เห็นในสิ่งที่มันอยู่นอกป่าคืออะไร เพราะเราวนอยู่ในป่า หากเราอยู่ในความหลงเราก็ไม่รู้ว่าการที่ออกมาจากความหลงมันเป็นยังไง การที่เราออกจากสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นเป็นยังไง เราต้องรู้ว่าขณะที่เรายึดอาการเป็นยังไง แล้วจะรู้ว่าเมื่อออกจากการยึดแล้วเป็นยังไง มันต่างยังไงอาการต่างกัน นั่นจะเรียกว่าก่อนที่เราจะบรรลุธรรม มันเป็นยังไง และบรรลุธรรมแล้วมันเป็นยังไง คำว่าบรรลุธรรมก็คือเราบรรลุความจริง บรรลุความจริงก็คือเรียกบรรลุสัจธรรม เมื่อเราบรรลุความจริงบรรลุสัจธรรมแล้วเราก็เลยหลุดพ้นจากความจริง แม้ความจริงจะปรากฏอยู่ก็ตาม เพราะเราไม่ได้ไปทำลายความจริงแต่เราบรรลุแล้วซึ่งความจริง พอแจ้งแล้วถึงความจริง และเราไม่ได้ทำลายความจริง จึงปล่อยความจริงนั้นให้เป็นความจริงไปเสีย สุดท้ายเราก็อยู่ความจริง โดยที่ไม่ทุกข์กับความจริงนั้น โดยที่เราไม่หวั่นไหวต่อความจริงนั้นทั้งๆที่ความจริงทั้งหมดยังมีอยู่ครบ ไม่ได้หายไปเลยแต่ว่าในความจริงนั้นมันมีเราในความจริง เพราะเราหลุดพ้นแล้วจากความจริงนั้น เพราะเราได้ปล่อยวางความจริงแล้วให้เป็นธรรมชาติไป เหลือแต่ผู้ไม่มี ซึ่งยังอาศัยความจริงอยู่ นี่จะเรียกว่าอาการของผู้ที่บรรลุธรรม
แล้วเรื่องของการ นั่งปฏิบัตินะครับนั่งสมาธิเนี่ย มันมีความจำเป็นมากขนาดไหนครับหรือว่ายังไงครับ
การนั่ง การเดินการยืนการนอนจำเป็นหมดโยม ไม่จะเป็นเพราะการนั่งอย่างเดียว แต่ความจำเป็นนั้นอยู่ที่การฝึกรู้ เราสามารถฝึกรู้ได้ทุกๆอริยบท เพียงแค่เราไม่รู้อยู่ในกายใน อริยบทนั้นๆไม่ได้หมายว่าจะต้องนั่งสมาธิ แต่เรามีสมาธิอยู่ในอริยบท นั่นแสดงว่าเรามีเวลาฝึกได้ทั้งวัน เพราะการนั่งสมาธิเรานั่งนานไม่ได้หรอก เต็มที่ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าพอแล้ว แต่เรามีเวลาทั้ง24 ชั่วโมง ใช่ไหมล่ะงั้นเรา ใช้สมาธิอยู่ในกาย กับอริยบทนั้นๆไม่ได้หมายความว่าเราจะทำงานไม่ได้ เราทำงานได้อย่างปกติเหมือนที่เราทำทุกวันเนี่ย แต่เรามีสติอยู่ในกาย เท่าที่จะทำได้และไม่ได้หมายว่าจะได้มีสติอยู่ตลอด24 ชั่วโมง แค่เพียรระลึกรู้ อยู่กับกายเท่าที่จะทำได้ ดีกว่าปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปแต่ไม่เคยรู้กายไม่เคยรู้ใจเลย นั้นการฝึกสมาธิไม่ได้หมายถึงอริยบท และสมาธิที่คนเราเข้าใจกันว่าสมาธิก็คือฝึกแล้วมันต้องสงบ จริงๆไม่ใช่อยู่ เพราะความสงบ มันบรรลุธรรมไม่ได้ ความสงบนั้นเป็นการพักจิต ที่มันมีผลมาจากการฝึกสมาธิ เมื่อฝึกสมาธิจดจ่ออยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเป็นเวลานาน ความสงบจะเกิดขึ้น ผลมาจากสมาธิ แต่เมื่อเข้าถึงความสงบแล้วเราจะอยู่กับความสงบไม่ได้ เพราะความสงบมันเป็นผลมันไม่เที่ยง แต่เมื่อเราฝึกสมาธิจนตั้งมั่นแล้วเราก็เอาสมาธิน่ะ มาตั้งมั่นอยู่กับสภาวะเป็นการเรียนรู้เพื่อการบ่มปัญญา งั้นสมาธินั้นไม่ได้หมายถึงความสงบ ชื่อก็ต่างกัน โดยสภาวะก็ต่างกัน ความสงบมันเป็นผลจากความตั้งมั่น สมาธิคือตั้งมั่น คือตั้งมั่นอยู่กับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเรียกว่าสมาธิ หรือตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเป็นเวลานานจนเกิดภวังค์ แล้วเข้าสู่ความสงบนั่นเรียกว่าผลเกิดจากความตั้งมั่นเรียกว่าสมาธิ ส่วนตัวปัญญานั้นต้องอาศัยความตั้งมั่น เพื่อยกระดับมาเป็นการเจริญวิปัสสนา เพื่อจะได้เกิดปัญญาและวิปัสสนาคือการเรียนรู้ นั้นสมาธิความสงบเราต้องเข้าใจว่าเรานั่งสมาธิ เพื่อให้เกิดความตั้งมั่นตนเองไม่ได้หมายถึงความสงบ แต่นี้เราเวลานั่งสมาธิก็จะหวังว่ามันต้องสงบ วันไหนสงบรู้สึกสบายสำเร็จแล้ว พอเราได้ความสงบแล้ว แต่เราทิ้งความสงบเสีย พอนั่งทีไรก็เอาแต่ความสงบพอสงบแล้วเลิกเลยจบกัน ไม่ได้ประโยชน์ก็เรียกว่าสมาธิหัวต่อ เพราะการฝึกสมาธิเมื่อหินลับมีดเมื่อมีดคมแล้ว เราต้องเอามีดไปตัด ถากถาง สิ่งที่มันยังมีอยู่ให้มันเปลี่ยนไป ก็คือเมื่อได้ความสงบแล้วได้ความตั้งมั่นแล้วก็ออกไปฝึกเพื่อเกิดปัญญาญาณ คือการเรียนรู้ สภาวะ นั่นจะทำให้เราเกิดปัญญา นั่นบอกได้เลยว่าสมาธิไม่ใช่ความสงบ และบอกด้วยว่าสมาธินั้นไม่ใช่กายเป็นสมาธิ จึงจะเรียกว่าสมาธิ แต่มีรู้ที่เป็นสมาธิแม้ขณะที่วิ่งอยู่แต่มีรู้เป็นสมาธิ ก็ถือว่าเราได้สมาธิแล้ว แม้ขณะที่เราเดินอยู่ แต่มีรู้เป็นสมาธินั่นน่ะถือว่าเรามีสมาธิแล้ว แม้ขณะที่วุ่นวาย เสียงดังคึกโครมแต่มีรู้เป็นสมาธินั่นถือว่า เรามีสมาธิแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไปนั่งอยู่ในป่าเงียบสงบ กายตั้งมั่นนิ่งเลย แต่ว่าใจไม่มี สมาธิก็ถือว่ายังไม่มีสมาธิ แค่สมาธิในรูปแบบของกายแต่ใจยังฟุ้งซ่านวุ่นวาย อันนั้นจะไม่เรียกว่าสมาธิไม่ได้เพราะสมาธินี้หมายถึงสมาธิของรู้เป็นสมาธิของใจ